นี่เป็นการปรารถนาดีจากพี่ๆอสมนะครับ นี่นะครับ ทำฝ่ายแล้วนะครับกันบริเวณหน่วยพิทักษ์ก็ หวังว่าพวกเราทุกคนคงจะเดินกัน
กิจกรรมลานสุขภาพ ครอบครัวหัวใจรักโลกเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหาคม 2565 ในวันนี้ การจัดโครงการล้อมรักให้ครอบครัวล้อมรั้วยาเสพติดภายใต้กิจกรรมลานสุขครอบครัวหัวใจรักโลกเพื่อเป็นการส่งเสริมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านสมาชิกท้องถิ่น รวมถึงพี่น้องประชาชน นักเรียนครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ต้องพึงตระหนักไว้ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ต้องหลีก หนีให้ไกลห่าง เยอะขึ้น เวลาเราทำประชาคมหมู่บ้าน พอถึงเวลาลูกหลานตัวเองนั่งพยักหน้ากับพัดลม เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
นะครับโอกาสนี้นะครับ อ๋อครับคุณครูแนนคุณครูแนนนะครับเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านบางกัน ที่สนใจนะครับจะรำหน้ากลองยาวก็เชิญนะครับเชิญนะครับเผื่อว่าคุณครูสองท่านอาจจะเหงานะครับมีหนุ่มๆ กระเป๋าฝากไว้ก่อนก็ได้ครับฝากไว้ก่อนแล้วก็เข้ามาต้อนรับ เราจากแอป ชาวทุ่งคาโงก นะครับ กวาดครับช่วยกันกวาดช่วยกัน
นายกรำด้วยนายกรำด้วยรำเจ้เลย
เราช่วยรถกู้ชีพกู้ภัย รถกู้ชีพ ลงไปป้ายนะตอนนี้หลังจากที่เขาได้ติดต่อ อันนี้เราไม่ได้เตรียม อันนั้นเขาจะช้อนปลูกเราเตรียมมือไว้ปลูกเราเตรียมมือไว้ปลูกนะครับนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งครับเป็นตัวแทนของท่านกำนันนะครับปลูกนะครับร่วมกับท่านผู้ช่วยนะครับต้นไม้ยังมีต้นไม้ยังมี นะครับนางไม้ปลูกไหมครับปลูกไหมครับนางไม้ ลงโย
ในวางหยกบอยจริงว่า
จ้าเต่า นะครับ แล้วก็ นะครับ ตอนนี้กำลังดีครับเวลา 10:30 น.เหมาะแก่การปลูกขนมจีน คุณอาจารย์ครับไม่อิ่มก็มาเพิ่มฝ่ายแมวทำหรือยังฝ่ายแมว ก็ทำหรือยัง นะครับ
ไงเยอะแยะเลย รถสิบล้อก็เอาไม่หมด
นะครับตอนนี้ฝ่ายแมวครับก็กำลังทำอยู่นะครับ ฝ่ายโดยใช้หินเรียงครับหินธรรมชาติ สาวสาวที่นั่งอยู่ว่างๆก็ มาช่วยยกหินทำทางให้นะครับ ถ้าคุณครูยัดไปไม่ต้องบอกคุณยัดมาไม่ต้องบอกใครจะไปคนเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับลูกครับใครที่ปองบอลนะปองบอลนะจากการวิธีการทำฝายแล้วทำยังไงเนี่ยเอาหินมาจับ ครับผม เอาไปครับทำไม้ครับทำไม้ไปปลูกครับ ปลูกบริเวณขวามือผมนะครับบริเวณขวามือของผม